สบายดีจ้าเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าทุกคน เฮาขึ้นแต่ยามโต้งเนาะกินข้าวแล้วและสาววันเสร็จมาบอกว่า เพิ่นเกี่ยวข้าวมื้อนี้ สาวซื่นก็เลยฟ้าวกินข้าวแล้วก็ออกมา แต่กี้ก็ว่าสิบ่กินข้าวดอกแต่ สาววันบอกว่าบ่ได้เลี้ยงข้าวเด้อก็เลยกินข้าวเลยจังมา ย่านบ่ได้กินข้าว <laughs> ซึ่งเพิ่นกำลังเกี่ยวให้ทำอีทบ่นี่ ไอ้กาแฟเจ้าคือบ่ลงเกี่ยวข้าว ฮะ ป้าไผเสื้อสีส้มนะ ป้าคือลงก่อนหมู่แท้ ป้าลูกเคยข่อยคือดูแท้ เมื่อเท่านี้คน
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเกี่ยวข้าวเด้อ
เมื่อเท่านี้คน
สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้องมา
<laughs>
ตื่นมาแล้วเห็นแดดแต่จะเกี่ยวแดด
โอ้
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ป้า
บอกเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวเช้าพี่น้อง
แดดแดด
เป็น
การเก็บเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง
แดด
เป็นคนแรกเนาะคนแรกในหมู่บ้านนี่ แม่นบ่มีคนเกี่ยวแล้ว
มีแต่คนเอารถเกี่ยวปฏิกาพนเกี่ยวไปก่อนนะ
แถวนี้นะมีแต่ในนี้เนาะ
อืมมีแต่นั่นนี่แหละ
แม่น
ที่เจ้าเดียวนี่แหละก่อน
เกี่ยวกับหมูปีนี้พี่น้องทุ่งแถวนี่
เกี่ยวโลดทีแรกนี่ก็เกี่ยวก้อนหมู่ได้
ของเฮาน่ะพอดีสุจัดแล้วสามถุงจังสิได้เกี่ยว
ตัวใส่เขาแท้เนาะ
หังกะซี่ยังบ่ทันก้มซ้ำ
ตัวใส่เขาหอม
ข้าวอันนี้เพราะว่า มาแล้วเลยกินบ่แซ่บ
รวดเดียวโลด
นี่เด้อจ้าไผว่าอยากอันถ้าเบิ่งคลิปเกี่ยวข้าวเกี่ยวให้เบิ่งแล้ว
เบิ่งก็มาเกี่ยวพ่อมันพี่น้องว่ามันม่วนถ้ามันเมื่อย
<laughs> เบิ่งแล้วก็มาเกี่ยวพร้อมแล้วอะมาเกี่ยวเบิ่งว่ามันสิม่วนหรือสิเมื่อย แต่สำหรับเฮาผู้เกี่ยวทุกปีนี่เมื่อย
มันก็ใครกว่าดำหน้าอยู่
อือแม่นอยู่
ดำหน้ามันเจ็บแอว
ดำหน้าผัดดำเทื่อละกกเนาะเกี่ยวข้าวซาวเทื่อละสามเงาะสามกอก็ได้ เดี๋ยวใส่ซบมือก่อนจ้ะ
มาเกี่ยวข้าวซอยแน่ซีรีส์นะเอาไว้เบิ่งมือแรง
ขนาดเกี่ยวข้าวก็ยังโทรเล่าซีรีส์ให้กันฟัง
เศร้าดวงนะพี่น้องดวงมันถ่ายคลิปเลยนะแต่มันบ่เห็นมึงบ่ได้เปิดไฟนะแม่ เออไปเปิดเอาเบิ่ง
มาเกี่ยวข้าวเด้อดวง
แต่ก่อนตอนซันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะมีแต่เสาดวงนี่แหละแล้วมาเกี่ยวเขาซอยอีแม่เนาะ นี่ ยังยัง
บ่เห็นมืด
เอายังอยู่มันเห็นอยู่ดอกนี่นี่
โอ้ยสบายดี
มืดค่ะ <laughs> มาเด้อเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวซอยแน่
ถามลูกนะแม่ลูก เอาสิบ่ได้กินต้มเป็ดอะไรได้นี่
ยืมเงินแน่เพื่อน <laughs> ใช่ไหม จ้างเกี่ยวข้าวเออ ยืมจักหมื่นหา ตอนนี้เงินบ่หนาปานใด
ป้าค่ะแม่คนหลายนะมือเดียวเนาะ
กำลังลงมือมื้อนี้แหละ
ทั้งนั้นก็ยกกองถ่ายมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หุ่น
ลำโพงเฮาเพิ่นเอาไปอันนั้นเลยสิค่ะ
เมื่อกับอีแพ้อ้ายหนู อีแพ้มันสิมามื้อนี้เลยชู
มาเด้อเกี่ยวข้าวพี่น้องฮะ
นางแพ้สิมามื้อนี้
เอาอีกเลย
คือสิแม่น
มาเองเลยเท่าไหร่
มากับอีแพ้ไอ้หนู
เอาคือมาไวแท้
แต่สงกรานต์นะสิหวานสิมา
มากันมีไปเข้าไป เตะกระป๋องใส่เฮา
ต้องพวกเมียเฮ็ดงานล่ะชู พากันปั้นหญ้าค่ะ <laughs> เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ปั้นแล้วเนาะโอ้ย ทำสิเมื่อยเลยสิ
เมื่อยสิยัง
งานเหนื่อยนะซ้ำนะ
โอ้
คอยนะโอ้คอยคอยนะโอ้ย
กูกำลังกำลังที่นั่งเว้ากันแล้วก็เตะไก่กัน
งานบริรีดนมนั่นน่ะ
เก่งแค่ตั้งตั้งตั้ง แล้วนี่แล้วนี่มามา
บ่ดังนะจนสิติดเออเออชมจนสิติดดัง
เออหอยที่เขามาแล้วโอ้ยเก่งแค่บัด ของไผ่ของเจ้าอ่ะ
มีเบิดเนาะ
เบิ้งลูกเบิ้งหัว
เอาคือจะพ่อแท้แน่นะ
เอียง กินน้ำกินในเด้อ
โอ้ยนั่งหมักเข่ามันก็ล้นเลยลูกหลาคำแพงแดงหมักโม่ผ้าเอ้ย
เข้าได้
นั่งไปตองกุ้งนะลูก เอาไปตองกุ้งซ่อนกันแล้วก็นั่ง อู้ยมาใช้มาเปลืองน้ำกูอยู่แบบนี้นะ เออ สบายดีนะ
อืดเนี่ยสิตั้งไว้นะอีตลอดนี่
ซุ่มใบบ้า บ่กินดอกมัน
เกี่ยวไปเกี่ยวไปพี่น้องป้องไปป้องเงาและป้องกลาง ขึ้นไปนี่พยายทางกสิขางัวสู้กินคนละพูดละพูดว่าไป
พืชแนวกินดอกเกียวเขาไปไหนตั้ง
เบิ้งแม่เฮ้ยผู้บ่าวสิมาล่มเป็ดเต่งนั่นนะบ่ทันได้
อู้ย มันจะได้กินแต่ก้นกุ้ยอยู่
เบิ้งพ่อก็สิเป็นลมแล้วนี่บ่ทันได้กินได้ล่มดอกเป็ดนะ นอนยังบ่อิ่มบ่
น้อยยังบ่อิ่มกินนมก็ยังบ่แล้วอยู่โอ้ยอีต้นหลานเด้ พี่น้องป้องปลายป้องเงาและป้องกลางเอ้ย
ต้องใช้แนวผู้เว้านั่นเฮ้ย
นอนบ่ทันได้อิ่มบ่ซาน
นอนบ่ทันได้อิ่ม นอนดมหำพ่อท่านได้อิ่มอยู่
เมื่อโตที่ขึ้นไปกินนมก่อนบ่เฮ้ย
เกี่ยวเข่ายายรุ่นมือแรกจ้าพี่น้องเอ๋ย
สบายดีพี่น้องมาได้มาได้เกี่ยวเขาเด้อ
แล้วลากเกี่ยวได้มันนี้คนเลยบ่หลาย
อือ
เองเมื่อแนมแดดลายมือก็จะไปมันวิทย์แล้วเนาะ
ยายรุ่นแล้วก็ลงเต้ใกล้ทันคันโกกพุ่น บ้านลูกสาวน่ะเพนหังก็ลงเตยลงมาพี่น้องเอ้ย และสร้างกระแสดราม่าบ่มีผู้ใดมาเกี่ยวถอยเออ
แนมกัน
ที่ไหนได้นางนะฮะกระตื่นพี่น้องป้องป่ายป้องเงาและป้องกลางควรหูนะคะ
ผู้ที่สองก็คือผู้ว่าอูถือกล้องเนาะพี่น้อง คนที่เป็นมือกล้องกับผู้เป็นผู้ที่สองตื่นที่สอง
อย่างหน่อยเขาก็ไปหาอยู่หากินมาเด้อเด้อ
บ่ได้แซ่บป่นกระปูกะจะคือกินน้ำขี้สีกนี่
ว้ายถ้าได้ปนที่เจ้าของคอยนะมือแรงเพนนี่แล้วข่อยสิปน
อืม
คนทักข่อยแซ่บแน่นอนบ่
แสดงว่าเคยไปจ้ำน้ำกีสีกแล้วแมันบ่ กันแนวนั้นกับบ่ไหวได้หนอมบัลลา ที่เที่ยวลิฟต์เขาตั้งแต่หู้ได้หนอออกมาน่ะ
คือว่าผู้บ้าบ้านห้วยม่วงก็มากินข้าวอยู่นะสู คือมาแต่นางชื่นสู
แน่ตู่ก็อโลตู่ค่ะ
เขาแตกแยกกันแล้วเบาลุยก็ไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ย
เจ้าของบ่ฮับเลี้ยงเขา
แต่ว่าแตกวุ่น <laughs> โอ้ยบอบอ อันแชทไปเขายังเขาแบกอ่านอีห้าต้มมึงฝากด่าปล่อยมันเนี่ย
หน้าเข่ามึงค่ะวะ
ควรผู้ ว่าเท่าแล้วก็อยู่ชมเท่าแน่เขาก็
ลงมาทำลงมา
มาเด้อมาเด้อ
สู้สู้เว้ยลูกชาวนานะเว้ย เธอไม่ใช่ลูกคุณหนูนะเธอ
ของคนแห่งหลายเด้อเด้อ
สู้สู้ไอ้จอยสู้สู้
มาเด้อ
น้องก็สิไปหาหลัดแมงมันเลย
อยู่บ้านเฮามวนแท้ละนะ ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินปน แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอทนมีความสุขเรือล้น บ้านเกิดเมืองเฮา อยู่บ้านเฮาเข้าหอมป่าไม้ปลาซ่อนปลาไซสัตว์ในดงป่า พักแดดเดาธรรมศาสตร์สร้างมา ยายรวยก็บอกมาจ้ะ
เราบ่ฮู้
แต่ไปที่หูคนเงินกับบริมีไปหู
เจ้าคือหู
สวยเพียงไงให้กระแบกกระตาลงมาโงดโงด
เห็นแดดแล้วก็เกี่ยวแล้วเนาะ
โอ้ยป้าโอ้ย มือแรงตกเด้อ
จ้าถูก
ฮอดแท้
อันท่วมทุ่งโลจะได้กินปลาอีกรอบหนึ่งปลาจะรีคอนเต้นอยู่ชวดอยู่ฮะ
เนาะ เทลงมาเด้อแมลงอยู่ ผู้น้อง <laughs> ไหลลงหอดลี่ผู้เด้อ
เออมาแล้ว
สิไปโฮมเอาอยู่คนลี่
ถ่ายกีบเก็บเขา
<laughs>
ทำเอ้ยสิแล้วให้เด้อท่าน
อะลูกบักคำบักละ บักคำแพง
แดงมะม่วงค่ะ
หามแดงบักโมบ่ผ้า
เอาแล้วก็สิหูนะเจ้ารุ่นไปถาม
เหี่ยวไปเหี่ยวไปจ้
คนบ่
บ่บรรลุ
า
บ่ว่าแม่นหมู่ลงมาแต่เมืองพระ
ข้าว บ่แล้วลุงไทยเราอันเคยเบิ่งข้าว
เบิ่งในโทรศัพท์น่ะมันบ่เห็น
ลูกทำลูก
มันบ่บอก
เราก็เบิ่งในโทรศัพท์
มาสั่งแอคติ้งเนี่ยเร็วๆ
เบิ่งว่าหันคือเห็นอยู่บ่เบิ่งไม่ใช่ก็บ่เห็น
ดูยังน้อยแต่ว่า เดี๋ยวป้าลุงผักเงินมาให้ค่าขนมนี่ เดี๋ยวป้าลุงผักเงินมาให้ซื้อทองอีกนี่จะเข็นอุ้ย
พ่อขาด
ดีกาแฟ
เตรียมตัวข้อขาดโลด ดีนะเด้อเฮ้ย
แต่อีต้นอยู่เด้ซื้อทองมากก็ไม่ได้ใส่พ่อไปใส่โอ้ย
จักหน่อยก็ได้แม่ใหม่ได้เนาะ เที่ยวให้แต่พ่อแขนหลาย
มันไปเล็บเจาะไว้มา โอ้ย
ง่วยสิกินอยู่หันบ่น่ะน้ำหมูสิแล้วให้เลย
โอ้เจ๊สีมาแล้วผม
คือว่าอีก
ว่าคนนี้ท้ายด่วน ท้ายด่วน
มันโทรมามันโทรมาไปบ้านดิบล่าไปไปบ่ได้แต่ว่าสักเกี่ยวเขานี่ก่อน
ลงมาเจ้านะกล้องมันมีขาอยู่
กูก็ลืมไปห่าต้มมึง
เพิ่นเมื่อนี้อันความเพิ่นอันนั้นนะกล้องมีขาอยู่กับไปจับมัน
เออจับไป
มันงุบลงก็บ่ได้จะมึงเฮ็ดจังได
ให้เฮาลืม
โอ้ยมันขวมไปพูดเลย ไปจ้ามันก็ไปแล้วเต้นลงเด้งลงเด้ง
เกี่ยวเด้อปฏิเสธนับคนบ่เห็นคนคนบ่สุบ่ได้กินน่ะ
โอ้โห บริณาเอาแล้วนั่งบางเสาเพื่อน
เมื่อไรมันบ่เห็นเด้
มากกับพ่อจะเจาะเป้า
อืม แสงมาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กินแล้วเพิ่นบ่เกี่ยว
โอ้ย
ไปเมื่อสเจ้เฮา
มาเด้อมาเด้อมาเด้
โอ้ยมามันจะขึ้นจังมาโอ้ย
อ อ่า แต่ก็เตรียมคือเป็นโรคโคตรเป็ดนะเจ้
เด้อเพิ่นน่ะมือสังหารแน่นมือนี่นะ
นกคนเป็นอะไรชาวบ้านเฮาบ่ได้เลี้ยงข้าวให้กินข้าวมาอิ่มๆเฮาก็จะกินข้าวมาบ่อิ่มๆหนึ่ง
ก็ได้ เกี่ยวเข่าเกี่ยวตาก็ อย่าโอ้ยอย่ามากบวชเลยนี่นะเฮ้ย มาพี่ลูกเออ มาเลื่อนว่าพยายามตัดเอาคนเอาปีนี่ แต่กระเครื่อง
ดาราสาวกับมาจ้ามื้อนี้เจ๊กินข้าว
เจ้า
กินข้าวมาอิ่มอยู่บ่
โอ้ยกินข้าวที่หาข้าวมันเหนื่อยของห่างพ่อ
เอาสาววันบอกว่าบ่ได้เลี้ยงข้าวได้มื้อนี้นะ
บ่เลี้ยงข้าวข้าวก็ซื้อมาอยู่ที่จะเอากับแก้มก็ได้ แต่แน่มีกับแก้ม
สาววันบอกว่ากินข้าวมาให้อิ่มๆ
ว้าย บ้านะ
ถามเรียวมาดู เอ้ยใกล้สิได้ฮอดยามกินน้ำเลยมาเกี่ยวแล้ว
เป็นนั่นแล้ว
เกี่ยวข้าวกินเด้อ
ที่บอกที่มองคุณเปลี่ยนกัน
เออ
เปลี่ยนกับพ่อ
เอออะไรสิคือไปเปลี่ยนพ่อมึง
ป๊าดแล้วให้น่ะคือไปเปลี่ยนพ่อลงมาบ่บัดนี้
โอ้ โอ้ยแดดเด้
<laughs> เปลี่ยนกันเกี่ยวเทื่อละให้บ่
อันนั้นนี่เฮาก็สิได้เปลี่ยนคือกันเลยเฮาก็ได้ โอ้ยนะ
<laughs>
ก็จังว่านั่นล่ะ นะเดี๋ยวจะลุ้นเขาเจ็บกล้ามมือ
แมงมันแมงมัน
มันหลายบ่
สวัสดีพี่น้องป้องปลายป้องเหงาและป้องกลาง ไปยอดเบื้องเรื่องต้นสตอมันบ่นะ
ปกติแล้วปอกห่าง
มันไงายท้องไงายหลัง
โอ้ยเกี่ยวใหม่
เจ้าบ่ได้พักบ่
พักไว้ว่ามันพักหรือพักบ่พัก
คันอัน นี่หนีบนะมันยากเออพี่ๆทั้งพี่ นี่ได้เกี่ยวข้าวให้เบิ่งแล้วจ้าทุกคน
เกี่ยวตามกับ ไม่ให้แหละ
มื้อแรกของปีเนาะ
วันว่า ทำนั่นนี่กระถาลงจุดใต้ด้วยเนาะ
เป็นมื้อแรกของปีมื้อนี้ แล้วก็ อย่างแถวนี้นะมีแต่ฮะก็มีแต่ธงนี่แหละ
วันจันทร์นะคะ
อุ้ยแมงมันแมงมัน พี่น้องแมงมันนี่ อุ้ย สองโตเบิดให้ แล้วให้แล้วเนาะเดี๋ยวไปนั่งก่อน กินน้ำกินน้ำพักผ่อนจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องเนาะมาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่นเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี
เรามาจะเลี้ยงงัวผู้นแหละ จะเลี้ยงงัวตัวเฮาไปหลายมือแล้วเว้ย สบายดีเด้อ